สวัสดีค่ะแม่กุ๋ยออนไลน์นะคะ วันนี้ มีวิธีแนะนำวิธีการเพิ่มเพื่อนให้คนดูเราเยอะขึ้นใน TikTok นะคะ เรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ อย่างแรกก็คือเข้าไปที่โปรแกรม TikTok กันค่ะ รอสักครู่นะคะ
มักปานละมีคนเดียวบ่
เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ ตัวเรานะคะ พอมาถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ เห็นจุด3จุดมุมขวาบนไหมคะ กดเลยค่ะ แล้วเราก็ไปเลือก เลื่อนลงมาก่อนนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เข้าไปที่รายงานปัญหาค่ะ ค่ะพอเข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เลือกที่วิดีโอและเสียงค่ะ พอเลือกที่วิดีโอและเสียงเราก็ไปเลือก การโพสต์วิดีโอนะคะ ให้เลือกการโพสต์วิดีโอนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เลือกหัวข้อปิดกั้นไม่ให้โพสต์ค่ะ เพราะว่า บางที TikTok ปิดกั้นเราไว้ไม่ให้เราโพสต์หรือเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นเราเวลาเราโพสต์นะคะ แล้วเราก็เลือกคำตอบว่าไม่ค่ะ ก็คือจะตอนนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆใน TikTok สามารถเห็นเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีคนดูเราเยอะขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้แม่กุ๋ยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ